อ๋อค่ะ อ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงสรุปว่าถ้าจบม หก เนี่ยวางแผนที่จะเรียนอะไรลูก
นิติศาสตร์ครับ
นิติศาสตร์ตอนนี้ พี ดี กี ได้กี่หน่วยแล้วลูก
ยี่สิบเก้าหน่วยกิตครับ
โอ้เก่งมากลูก ชอบเรียนนิติศาสตร์จริงแล้วจุดหมายใหญ่คือจะเป็นทนายความผู้พิพากษาหรืออัยการ
อยากเป็นอัยการครับ
อ้าวเหรอไม่เอาผู้พิพากษาเหรอลูก อะ แล้วแต่ลูกไม่เป็นไรไม่ความเห็นแต่นี่อยากถามว่าเกรดเฉลี่ยรวมสามภาคเรียนนะลูกมสี่สองเทอมมห้าหนึ่งเทอมมห้ายังไม่ทราบเลยใช่ไหมลูก เทอมแรก
ยังไม่ทราบ
งั้นมสี่สองเทอมได้เท่าไหร่ เกรดเฉลี่ยรวมหมายถึงว่าเทอมหนึ่งได้สามจุดเท่าไหร่เทอมสองได้เท่าไหร่เอาสองหารประมาณคร่าวๆ อ่ะเกรด
ไม่ ประมาณสองจุดเจ็ดเองครับ
อ๋อสองจุดเจ็ดเหรอลูกอืมสาเหตุที่ห้องหกทับสองนี่เป็นแผนการเรียนอะไรลูก
วิทย์คณิตครับ
อ๋อเหรอคะหกทับหนึ่งคือวิทย์เหมือนกัน แต่เป็นห้องคิงใช่ไหมคะของหนู เอ่อวิทย์ที่นี่มีกี่ห้องคะ อ๋อหนูอยู่ห้องสอง ประมาณสองจุดเจ็ดเหรอลูกอ่อนอะไรลูกฟิสิกส์เคมี
ฟิสิกส์เคมีชีวะครับ
โอ้เสียดายจังแล้วไม่ไปเรียนสายศิลป์นะลูก จริงๆนิติศาสตร์เนี่ยมันถ้าเป็นสายศิลป์นี่จะไปได้โลดเลยลูก และเกรดไอ้พวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็น math chem bio ฟิสิกส์เนี่ยจะได้ไม่ฉุกแต่ไม่เป็นไรลูกตัดสินใจแล้วแต่จริงๆถ้าเรียนวิทย์ก็ครอบคลุม นะคะก็มีโอกาส โอ้เราเรียนได้สองจุดเจ็ดเอง แล้วเทอมนี้สาเหตุที่ที่เรียนได้น้อยเนี่ยเพราะว่าเราอ่อนแอไอ้วิชาพวกที่ว่า ใช่ไหมลูก
ครับ
แต่เราเรา หรือว่ามีไม่มีเวลาทบทวนหรือว่ามัวแต่ซ้อมดนตรีไทย
ก็ไม่ ไม่ค่อยเก็ตเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ อืมอืมอืมแต่ก็ก็ต้องพยายามให้ได้อยู่ใน ระดับถ้าสองจุดเจ็ดนี่ก็จะโอเคนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมี เอ่อเรื่องการยื่น port ถูกไหมลูกตอนม หก
ครับ
แต่คณะนิติศาสตร์นะสองจุดเจ็ดนี่ก็จะเป็นพอได้แต่เป็นไปได้นี่อยากให้ได้สาม up นะลูกพอไหวไหมมห้าเนี่ยสองเทอมนี้ speed นิดนึงมหกอีกสองเทอมเอ้ยมหกก็คิดแค่เทอมเดียว เป็นห้าภาคเรียน ไม่ครูเป็นครูแนวเก่าลูกครูจะรู้ว่าอะไรยังไง แต่ถ้ายื่นรอบ port เนี่ยหนูได้แน่นอนเลยเพราะว่าหนูเก่งดนตรีไทยมากแต่ว่านี่ดนตรีไทยเนี่ยต้องดูว่าคณะนิติศาสตร์ที่ไหน ที่เขารับดนตรีไทยบ้างแต่ถ้าเป็น port เนี่ยถ้าเป็นเรียนดนตรีนี่นะที่ไหนก็รับแน่นอนเพราะว่าเขาเก่ง port จริงๆเอ๊ะเก่งดนตรีไทยจริงๆ แต่เราก็ไม่ตรงสเปคเราอันนั้นคือความสามารถพิเศษถูกไหมลูกหนูลองดูนะลูกเพราะเป็นไปได้
ครับ
ที่เตรียมตัวเลยนะว่าที่ไหนเขารับ port บ้าง จะได้ไม่ต้องเหนื่อยยาก เออ มีมีทุกที่อะลูกที่ใช้พอร์ต นะคะ ก็โอเคเดี๋ยวถามอีกนิดนึงว่าขยันหมั่นเพียรในการเรียนก็เตรียมแล้วอะเนาะก็ได้ประมาณนั้นก็ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมได้ไปเรียนพิเศษอะไรไม่รู้
ไม่ได้เรียนครับ
อืมไม่ได้ไปติวไม่ตอนเย็นไม่ได้เรียนพิเศษอะไรเลยเหรอคะ
ส่วนใหญ่ก็ติวกับเพื่อนๆกันเอง
อ๋อติวกับเพื่อนกันเองแล้วว่าไปเรียนเฉพาะเพิ่มอะไรแบบฟิสิกส์เคมอะไรเงี้ยไบโอน่าจะท่องเอง อืมอ่าไม่เป็นไรฮะ อ๋อโรงเรียนที่นี่มีติวไหมคะ มี
มีครับ
ได้ใช่ไหมคะ
มีครับ
สองจุดเจ็ดห้านี่แสดงว่าไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งอย่างน้อยก็ได้สองจุดห้า up ขึ้นไปทุกวิชาถูกไหมลูก หรือว่ามีวิชาไหนที่ได้สี่ ได้สามจุดห้าได้สามวิชาเด่น
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกภาษาครับ
ๆอืมอืมอืม โอเคโอเค ค่ะค่ะถามแค่นี้แหละลูก
ครับ
หรือว่าหมั่นเพียรแล้ว